สวัสดีค่ะวิดีโอนี้มาหน้าโล้นนะคะ ก็ตามธรรมเนียมก็คือถ้ามาหน้าโล้นแบบนี้ก็คงจะต้องมี Beauty Product อะไรจะมาให้ดูกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยก็คือทรายเนี่ยได้รับพัสดุนะคะ มาจากบริษัท นำเข้าเครื่องสำอางประเทศญี่ปุ่น ซึ่งใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ซึ่งเขาก็มีเขาเรียกมีแบรนด์แบรนด์ Beauty Product ของญี่ปุ่นในเครือเยอะมากนะคะ แล้วก็บางแบรนด์นี่ก็เป็นแบรนด์ที่ดังแบบ popular โด่งดังสุดๆเลยนะคะ คือทรายเปิดกล่องมาทรายก็แบบโอ้อันนี้อยู่ในเครือนี้ด้วยเหรอ อันนี้อยู่ในเครือนี้ด้วยเหรอ แบบตื่นเต้นหลายๆอย่างเป็น เป็น เขาเรียกอะไรอะเป็นไอเทมที่ทรายใช้อยู่แล้วด้วย แล้วก็เป็นไอเทมที่ดังมากๆอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเขาส่งอะไรมาให้บ้างนะคะ คือพูดไงดีทั้งหมดยังอยู่ในกล่องพัสดุแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทรายจะลองหยิบขึ้นมาแล้วก็แบบว่า เอามาพูดถึงกันว่าบริษัทนี้เนี่ยชิ้นเขาเรียกแบรนด์ใหญ่ๆที่เขาถือไว้นะคะ ก็คืออ่า bifesta cleansing นะคะ bifesta ทำอยู่ในเครือของเขา แล้วมันก็จะมี product ญี่ปุ่นอีกเยอะแยะอย่างที่เห็นในกล่องเนี้ย ก็คือมีอีกหลายแบรนด์ที่ดังนะคะ อาทิเช่นสิ่งนี้ อ่า twenty-four how เห็นไหมคะ คือถ้าใครจำได้แพ็กเกจแบบนี้มันจะเป็นแบบที่เขียนคิ้วที่ทรายใช้อยู่บ่อยๆ มันชื่อยี่ห้อ browlash นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นอายไลเนอร์ทำไมไม่ส่งที่เขียนคิ้วให้หนูด้วย <laughs> คือทรายใช้ประจำใช้มาหลายปีแล้วนะคะ เริ่มต้นคือพี่มดเขาแนะนำให้รู้จักว่าแบบมันดี แล้วก็ก็ใช้แต่ก็ซื้อมาใช้บ้างแล้วเออมันดีจริงๆก็ใช้มาแบบ ทุกวันนี้ก็ใช้อันนี้เขียนนะคะ อุ้ยเจอที่เขียนคิ้วค่ะ <laughs> ดีใจมากเลย เป็นสีที่ทรายใช้อยู่แล้วด้วยนะคะ มันดีมากๆ ขอบอกเลยนะคะ มันชื่อ browlash อี เอ็กซ์ ไอ Brow Pencil นะคะ มันจะมีสองรุ่น มีแบบด้านหนึ่งเป็น liquid กับด้านหนึ่งเป็นฝุ่นทรายไม่แน่ใจคิดว่าด้านฝุ่นน่าจะยังไม่เข้าไทย เพราะว่าทรายไปเจอที่ญี่ปุ่นมา อันนี้ มันเลิศมาก ใครไม่เคยใช้จงใช้ค่ะ <laughs> เคยเขียนบล็อกถึงหลายรอบแล้วด้วย อ่ะ อันเนี้ยแบรนด์ที่เป็นหน้าเด็กอะทรายไม่รู้มันชื่อแบรนด์อะไร Clear Lash ปะ อันนี้ใช่อ๋อ Clear Lash โอเค Clear Lash จะอันเนี้ยค่ะทรายเคยเขียนบล็อกถึงไปเมื่อประมาณสักสี่หรือห้าปีที่แล้วสมัยที่เขาเข้าไทยใหม่ๆนะคะ มันเป็นแป้ง อ่า face powder แป้งอัดแข็งนะคะ แต่ว่าที่ทรายเขียนไปรู้สึกจะเป็นแป้งผสมรองพื้น เอ่อ แล้วก็จะมีพวก มาสก์นะคะ มาสก์เพียบเลย มาสก์ของคนญี่ปุ่นนี่จะแตกต่างจากเกาหลี คือมาสก์ของคนญี่ปุ่นจะหนึ่งถุงจะมีแบบ มาสก์เยอะมากหลายๆชิ้นอยู่ในนั้น อันนี้มีทั้งหมดห้าแผ่นได้มั้งหนักมากนะคะ แล้วก็ มีอีกเพียบเลย อ๋ออันนี้ละกัน มีวิตามินด้วย ไม่ใช่วิตามิน เป็นมาสก์อยู่ดี เป็นพวกมาสก์แบรนด์แบบนี้นะคะ อันที่ส่งมาเยอะสุดนะคะ แล้วก็เป็นไฮไลท์ของกล่องนี้ที่เขา บอกมาก็คือจะเป็นเจ้าสิ่งนี้ค่ะ Tsururi นะคะ แบรนด์นี้เห็นหน้าผู้หญิงคนนี้น่าจะจำได้ ผู้หญิงคนนี้ <laughs> เห็นไหมคะ คือ น่าจะจำได้กันหลายๆคนเลยนะคะ แต่ว่าบางทีเรามองแบบภาษาญี่ปุ่นเยอะๆเราก็ไม่รู้ว่ามันคือชื่อแบรนด์อะไรกันแน่เขาชื่อ tsururi นะคะ มันมีห้าตัวนะคะ เดี๋ยวค่อยๆทีละตัวแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะงง ก็พูดถึงแบรนด์นี้ก่อน แบรนด์นี้ก็คือเขาจะเป็นแนวแบบ แนวธรรมชาติ เป็นโคลนที่มันมาจาก morocco นะคะ ชื่อว่า ghussol ใส่ว่าใส่อ่านไม่ผิดนะ เห็นไหม นะคะเป็นเป็นโคลนจากประเทศ morocco นะคะ เป็น ghussol โคลน แล้วก็คือโคลนอ่ะเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าแบบมันมันมันมีผลในเรื่องของการดูดซับพวกสารพิษสิ่งสกปรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนแบรนด์เนี้ย แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์แรกเลยที่ เหมือนกับออกแบบมาแบบมุ่งเน้นเลยว่าฉันจะดูแลเรื่องการกระจัดสิวเซียนทำความสะอาดรูขุมขนให้รูขุมขนดูกระชับ ให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสแบบจริงจัง เพราะว่า Product ทั้งห้าตัวในแบรนด์ก็คือ เหตุผลนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้คือตัว Salt Scrub นะคะ สครับแบบตีขึ้นมาเป็นโฟม แล้วก็ เหมือนล้างหน้าค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ชื่อ ghussol Mineral Clay Pack นะคะ จะเป็นโคลนโคลนแบบเอาไว้พอกหน้าเอาไว้แพ็คหน้านะคะ ก็ เป็นเน้นเรื่องเรื่องเดียวกันค่ะ คือเรื่องทำความสะอาดรูขุมขนขจัดสิวเซียน ทีนี้ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้จะแพ็กเกจฟรุ้งฟริ้งนิดนึง แต่ยังคงเป็นน้องเจ้าหญิงผู้หญิงคนนี้คนเดิมนะคะอันนี้ชื่อ Tsururi ghussol Press Lotion นะคะ ตัวนี้จะเหมือนแบบให้ความชุ่มชื้นด้วย แล้วมีกลิ่นกุหลาบแล้วก็ผสมส่วนผสมหลักคือน้ำมัน argan oil ซึ่งเป็น น้ำมันที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกนะคะ ว่ามีประสิทธิภาพ ดีมากๆเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ก็ยังเป็นโคลนภูเขาไฟ ghussol จาก morocco เหมือนเดิมใช้ดูดซับสิ่งสกปรกนะคะ อันนี้เอาไว้เอาไว้ล้างหน้าก็ได้ล้างเครื่องสำอางก็ได้ อันนี้คนไทยน่าจะชอบนะคะ เพราะหลังๆมานี้เราฮิตพวก Product แบบ peeling มากๆนะคะ ก็คือแบบที่ถูไปแล้วแบบเหมือนเป็นขี้ไคลออกมาอะไรแบบนั้นนะคะ อันนี้ชื่อ Tsururi Pore Peeling นะคะ ก็สำหรับทำความสะอาดเฉพาะส่วนอีกเหมือนกัน ใครที่ชอบแบบถูแล้วให้เห็นออกมาเลยว่ามันคล้ายๆแบบขี้ไคลออกมาอะไรเงี้ยนะคะ ก็น่าจะชอบตัวนี้ เอาไว้ใช้แค่อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ เหมือนเดิมค่ะ ก็คือ คุณสมบัติคือช่วยในเรื่องของการดูดซับสิ่งสกปรกแล้วก็พวกสิวเซียนนะคะ แต่เป็นแบบ peeling อ่ะ ทีนี้นะคะ ตัวสุดท้ายที่วันนี้เราจะมาดูกัน นั่นก็คือตัว Tsururi Pore Cleansing นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยทรายหาข้อมูลมาแล้ว คือมันดังมาก มาดูกันใกล้ๆ ตัวนี้หน้าตาแบบนี้นะคะ มันดังมากๆ คือเหมือนเป็นแบบ hero item ของเขานะคะ ขายดี แล้วก็มีชื่อเสียง ตัวนี้จะเป็นแบบเป็น Moroccan Ghassoul Salt Scrub Power Hot Stone คือเป็น เป็นโคลนแบบเอาไว้เอาไว้ดูดสิวเซียนทำความสะอาดสิวเซียนนี่แหละ แต่ว่ามันจะให้ความอุ่นด้วยเหมือนแบบไปทำให้รูขุมขนมันขยายไปทำให้ตัวสิวเซียนมันอ่อนลงแล้วมันก็จะได้หลุดได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าขอแอบอ่านโพยนิดนึงนะคะ <laughs> โพยด้านหลังนี้ดูคุณสมบัติของเขานะคะ ก็คือจะมี แร่ธาตุจากธรรมชาตินะคะ ชื่อ Zeolite นะคะ มันเป็นตัวที่ทำให้ผิวของเราอุ่น ก็อย่างที่บอกไปก็คือพออุ่นแล้วมันก็จะแบบสิวเซียนอ่อนลงก็หลุดง่ายนะคะ แล้วก็มีเกลือ เกลือที่ผสมนี้จะเป็นเกลือจากเทือกเขาแอนดีสนะคะ มาช่วยขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อม แล้วก็จะมีสารสกัดจากธรรมชาติ พวกแบบเมนทอล ฮามาเมลิส เปปเปอร์มินต์อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยกระชับรูขุมขน อ่าทรายอยากลองตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นที่หน้าเปลือยมาวันนี้ก็เพื่อจะลองเจ้าตัวนี้นี่เองนะคะ Pore Cleansing คือต้องบอกก่อนว่าตัวเองเป็นคนที่รูขุมขนกว้างนะคะ คือมองงี้ก็น่าจะรู้ <laughs> ค่ะ ก็คือไม่ได้ไม่ใช่คนผิวละเอียดแบบที่แบบละเอียดเหมือนผิวเด็กแบบไม่มีสิวอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องสิวเซียนไซเป็นเขาเรียกอะไรอะถือเป็นเรื่องปกติมากที่จะขึ้นบนคนที่ มี รูขุมขนกว้างนะคะ ทีนี้สิวเซียนมันอาจจะไม่ได้ขึ้นทั้งหน้านึกออกคะมันอาจจะขึ้นแบบว่าช่วงหน้าแก้มที่เรารูขุมขนกว้างหรือว่าช่วงช่วงจมูกนี่คิดว่ามีกันทุกคนนะแต่ว่าใครจะแข็งมากแข็งน้อยดำมากเป็นตอมากตอน้อยอะไรเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งของทรายไม่ได้ไม่ได้เยอะจนถึงขั้น เห็นเป็นดำๆจุดๆนะคะแต่ก็ก็เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่มีสิวเซียนก็คือช่วงแบบ ตรงเนี้ยค่ะขอบมุมปากแล้วก็ขอบอย่างเงี้ย มีมีมีทุกคนนะทรายว่าด้วยความที่เป็นคนขาวนะคะนอกจากมีรอยแดงเห็นไหมทรายบอกเราทรายเป็นคนรูขุมขนกว้าง มีรอยแดงแล้วก็ยังมีสิวเซียนด้วยก็จะเห็นรูขุมขนแต่เวลาแต่งหน้าก็คือจะไม่ค่อยเห็นมากแต่เราก็เวลาที่เหงื่อออกก็จะรู้เลยว่าแบบ เฮ้ย <laughs> มันผุดขึ้นมาตามรูนะคะก็มีสิวเซียนมันก็จะทำให้ผิวดูแบบ เขาเรียกอะไร ผิวดูไม่แน่นเนี่ยเนี่ยสิวเซียนเต็มไปหมดเลยแต่ทรายเป็นคนที่เมื่อมันมันไม่ได้เป็นปัญหาแบบชัดเจนก็จะไม่ค่อยไปใส่ใจมันเท่าไหร่ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไปไปดูดไปลอกอะไรมันมากนะคะแบบนานๆทีแต่ก็ไม่ใช่ไม่ทำเลยทำ <laughs> ก็ทำไม่ได้พอกทั้งหน้าเราพอกตามจุดนะคะ ทรายจะพอกที่จมูกแล้วกัน เห็นไหมระยะนี้ยังเห็นเป็นรูๆสิว โอ้อุ่นเลยนะคะ โอ้ <laughs> ทาปุ๊บรู้สึกเลยว่าอุ่นนะคะ แล้วก็วิธีใช้ของเขาก็คือ เดี๋ยวทาเผื่อข้างล่างด้วยข้างล่างก็ชอบมีสิวเซียนนะคะ เนี่ยพวกพวกขอบจมูกอย่างเงี้ย มันจะ ไม่ใช่เป็นโคลนแห้งๆอะมันจะเป็นแบบ แบบ มันนุ่มๆอะค่ะ แล้วก็ความรู้สึกคืออุ่นมาก เขาบอกให้นวดนะคะ นวดไปเรื่อยๆประมาณ หนึ่งนาทีถูวนไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนแบบ พยายามนวดให้ความอุ่นมันช่วยเปิดรูขุมขน แล้วก็ให้สิวเซียนมันอ่อน แล้วเดี๋ยวเรา พอนวดเสร็จหนึ่งนาทีเราก็จะไปล้างกัน หนึ่งนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวทรายจะไปล้างออกละ คือมันง่ายมากก็คืออันเนี้ยล้างออกด้วยน้ำเปล่าสะอาดนะคะ หรือว่าน้ำอุ่นก็ได้แล้วแต่เลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจมูกดีขึ้นไหม <laughs> เรียบร้อยนะคะ ไปล้างออกแล้วนะคะ ด้วยน้ำเปล่า ก็มาดูกันใกล้ๆว่า เป็นยังไงบ้าง นี่ อ่ะมีหลุดติดค้างนะคะเอานิ้วสกัดด้วยความที่เราไม่ได้เป็นเป็นแบบดึงๆ มันก็เลยจะเป็นอยู่อย่างนี้นะคะ เออก็เหมือนกับอันนี้จะเป็นสิวเซียนแบบหัวแข็งๆ คือมันเปิดรูให้หัวแข็งค่ะ ส่วนตัวเล็กๆ ทรายมองว่ามันออกนะ เนี่ย เห็นไหมคะ มันกลายเป็นรูแดงๆแทนนะคะ ก็จะมีบ้างบางอันที่เป็นแบบ เหมือนแบบเป็นหัวดำๆใหญ่ๆแบบฝังในลึกๆแล้วมันก็ไม่ออกนะคะ แต่ว่าไอ้พวกเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยแต่ว่ามันหลุดออกไปหมดเลย คือสำหรับทรายแล้วทรายก็ถือว่าดีนะคะ ถือว่าชอบ คือทรายชอบความรู้สึกของความอุ่น แล้วก็ความรู้สึกของการที่เราแค่นวด ถ้าเป็นพวกแบบแบบที่ต้องเขาเรียกอะไร แบบที่ต้องแปะแล้วลอกออกอย่างเงี้ยนะคะ มันจะแบบดึง มันดึงสิวเซียนหลุดออกไปแบบเห็นชัดๆก็จริง แต่ว่ามันดึงเอาพวกขนอ่อนหรือว่าแบบ ผิวอะออกไปด้วย ตรงนั้นทราย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีมันดึงออกไปแล้วมันทำให้แบบผิวลอกหรือแสบจมูกอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยมันคือมันไม่เป็น มันเหมือนกันที่เราค่อยๆนวดค่อยๆสครับออกอะไรแบบเนี้ยนะคะ วิดีโอวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็เป็น Product ในเครือเดียวกับ bifesta นะคะ ในเครือบริษัท mandom ก็เป็น Product ที่ Made in Japan ทั้งหมดเลย ก็มาแนะนำให้ได้รู้จักกัน หาซื้อได้ที่ไหน tsuruha อะไรพวกนี้ค่ะ ร้านร้านที่แบบว่านำเข้าพวก Product จาก Japan เข้ามาเยอะๆนะคะ ก็จะมีขาย โอเค งั้นวิดีโอนี้ทรายขอลาไปก่อนนะคะ ขอไปฟินกับผลิตภัณฑ์พวกนี้ก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรตัวไหนที่แบบว่าน่าสนใจอีกก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกนะคะ อาจจะเป็นใน Instagram อะไรแบบนี้ อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย